พระผงหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสรุ่นบูรณะโบสถ์สามสิบปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่โดยมวลสารคือหลวงปู่ทวดที่แตกหักจากวัดปราสาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยหก จำนวนมาก และโดยเฉพาะเฉพาะหลวงปู่ทวดเนื้อเมงลัง และหลวงปู่ทวดของวัดช้างให้ปี สองสี่เก้าเจ็ด รวมถึงพระสมเด็จกุบังหุนพรหมปี สองพันห้าร้อย ปลุกเสกโดยอาจารย์นองวัดสายขาว และพระเกจิอาจารย์สายหลวงปู่ทวดและสายเขาอ้ออีก สองร้อย รูปได้มาร่วมปลุกเสก ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปลุกเสก สามวัน สามคืน พระรุ่นนี้สามารถใช้แทนหลวงปู่ทวดรุ่นแรกได้อย่างสบายใจ จุดประสงค์เพื่อนำรายได้บูรณะอุโบสถวัดปราสาทบุญญาวาส โดยการสร้างหลวงปู่ทวดชุดนี้ท่านเจ้าวัดวัดปราสาทไปบูรณะสถูปหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ ให้ท่านมาช่วยสร้างพระ หลังจากนั้นหลวงปู่ทวดได้มาเข้าฝันเจ้าวัดวัดปราสาทหลายครั้ง ครั้งแรกท่านทำบล็อกไม่สวย หลวงปู่ทวดบอกว่าบล็อกอันนี้ไม่ดี ให้ทุบทิ้งแล้วทำใหม่ หลังจากนั้นมาเข้าฝันครั้งที่สอง เพื่อบอกว่า อย่าไปจ้างโรงงานทำให้พระในในวัดช่วยกันปั๊มพระเอง จึงได้ผ่านพ้นการสร้างพระชุดนี้มาด้วยดี